วันนี้ผมจะมาต้มซุปเนื้อนะครับ แบบง่ายๆนะสไตล์ของผมนะครับ ไปดูวัตถุดิบนะครับ จะมีเนื้อวัวครับ ผมใช้เป็นเนื้อชายโครงนะฮะ แล้วก็มีเป็นผักชีนะครับ เม็ดพริกไทยครับ กระเทียมครับ แล้วก็มีรากผักชีครับ มีพริกขี้หนูสวนครับ เน้นพริกขี้หนูสวนนะฮะ มันจะเผ็ดและหอมครับ มีมะนาวครับ แล้วก็มีเกลือฮะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว แค่นั้น แค่นั้นเองนะครับ เรามาต้มมันครับ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เม็ดพริกไทยไปนะฮะ เม็ดเม็ดพริกไทยเนี่ยผมจะทุบก่อนนะฮะ ตามด้วยกระเทียม กระเทียมนี่ใส่เป็นเม็ดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องทุบครับ รากผักชีฮะ เพราะว่าเดี๋ยวทุบมันจะเละ ให้มันเป็นเม็ดๆแบบนี้ เพราะว่าเราต้มนานนะครับ ตามด้วยเกลือครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ แค่นี้เองฮะ ให้รสชาติมันออกเค็มเล็กๆนะฮะ แล้วเราค่อยมาปรุงรสชาติอีกทีทีหลัง แล้วก็ตามด้วยเนื้อวัวนะครับ ที่ผมใช้เป็นเนื้อชายโครงวัวเนี่ย มันจะมีมันติดอยู่บางส่วนนะฮะ แล้วก็ มันจะมีบางชิ้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของเอ็นอยู่ด้านในด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่เท่ากับตัวน่องลายนะฮะ ใครใช้เป็นเนื้อน่องลายก็ได้นะครับ ปิดฝารอเปื่อยครับ ระหว่างที่รอเปื่อยเนี่ยเราก็เปิดแล้วก็ช้อนเอามันออกเลยนะครับ นี่ผมต้มมานานแล้ว เริ่มเปื่อยแล้วครับ คราวนี้เรามาปรุงดีกว่าฮะ เริ่มจากมาหั่นเนื้อก่อนนะครับ หั่นเนื้อให้พอดีคำนะครับ นะครับ แต่ละชิ้นจะมีมันติดอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่คนชอบนะ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ต้องมีมันแทรกด้วยนะครับ หรือมีเป็นเนื้อติดมันฮะ ถึงจะอร่อยพอหั่นเสร็จก็มาปรุงรสชาตินะครับ ใส่ถ้วยปรุงรสชาติกันนะครับ ปรุงรสชาติไม่ยากครับ ชิมรสชาติให้มันออก เปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดตามนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนทุบนะครับ ให้มันเผ็ดจัดจ้านนิดนึงนะฮะ ใครกินเผ็ดมากๆก็ทุบไปเยอะๆเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปครับ ซดคล่องคอครับเนี่ย บีบมะนาวตามครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีครับ เป็นอันเสร็จครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ